สวัสดีครับวันนี้เราจะมาฟังคอมเมนต์วอลเลย์บอลหญิงระหว่างทีมชาติ philippines แข่งกับทีมชาติกัมพูชาทีมวอลเลย์บอลกัมพูชาแพ้ไป สาม เซตรวดด้วยสกอร์ ยี่สิบห้าต่อห้า คะแนนทั้ง สาม เซต เรามาเริ่มฟังคอมเมนต์กันเลยครับ คอมเมนต์ที่ หนึ่ง ทีมวอลเลย์บอล philippines พัฒนาขึ้นครั้งใหญ่ เราเคยมีทีมที่ทำได้อย่างกัมพูชาขอแสดงความยินดีกับทั้งสองทีม เรารู้ว่าคุณทั้งคู่ทำดีที่สุดแล้ว คอมเมนต์ที่ สอง วอลเลย์บอลกำแพงเทพเวอร์ ยี่สิบห้าถึงห้า ทั้ง สาม เซตคอมเมนต์ที่ สาม สู้สู้ philippines ยินดีด้วย ทีมกัมพูชาดูเหมือนเด็กๆ แต่ขอแสดงความยินดีที่ได้เป็นตัวแทนประเทศของคุณคอมเมนต์ที่ สี่ ผมจำได้ว่าทีมของเราเคยเล่นกับทีมกัมพูชาอย่างไร โดยเฉพาะกับทีมที่มีอำนาจติดตามกันต่อไป คอมเมนต์ที่ ห้า ทีมหญิงกัมพูชาเพิ่งเริ่มต้น การเดินทางหนทางยังอีกยาวไกลที่พวกเขาพยายามยินดีด้วยกับ philippines คอมเมนต์ที่ หก ยินดีด้วย philippines ขอให้โชคดีทั้งสองทีม คอมเมนต์ที่ เจ็ด ฉันบอกได้เลยว่ากัมพูชาไม่พร้อมลงเล่นแต่ฉันรู้ว่าพวกเขาจะดีขึ้นในครั้งหน้ายินดีด้วย philippines คอมเมนต์ที่ แปด เคารพทีมกัมพูชาดีใจที่เห็นว่าตอนนี้ประเทศของคุณกำลังพยายามแข่งขันมันเป็นกระบวนการเรียนรู้ คอมเมนต์ที่ เก้า นี่ไม่ใช่ทีมชาติกัมพูชาแต่เป็นทีมเยาวชนกัมพูชาที่มีฝีมือดีมากยินดีด้วยกับ philippines คอมเมนต์ที่ สิบ นี่เป็นเพียงการเริ่มต้นทีมกัมพูชาเก็บความรู้สึกนี้ไว้คอมเมนต์ที่ สิบเอ็ด ไม่เป็นไรกัมพูชาอย่างน้อยคุณก็ได้ต่อสู้กับคนในท้องถิ่นของคุณและนั่นก็เป็นการเริ่มต้นที่ยอดเยี่ยมแล้ว คอมเมนต์ที่ สิบสอง นี่เป็นเพียงการเริ่มต้นกัมพูชายังมีเวลาอีกมากสำหรับการปรับปรุงทำต่อไปคอมเมนต์ที่ สิบสาม ฉันรัก philippines จากประเทศไทย คอมเมนต์ที่ สิบสี่ ผมคิดว่าทีมวอลเลย์บอลไทยจะไปโอลิมปิกที่ปารีสฉันก็สนับสนุนประเทศไทย เหมือนกันและทีมจากเกาหลีญี่ปุ่นจีนและอื่นๆ ฉันทำนายโอลิมปิกปารีสคอมเมนต์ที่ ห้า ทุกอย่างต้องมีจุดเริ่มต้นถ้าตั้งใจ และพยายามให้เต็มที่ย่อมดีในวันข้างหน้าแน่นอน คอมเมนต์ที่ สิบหก ทีมกัมพูชาไม่มีอะไรต้องอายที่จะเรียนรู้จากประสบการณ์นี้ คอมเมนต์ที่ สิบเจ็ด ดูเหมือนว่าทีมกัมพูชาประกอบด้วยนักกีฬาอายุน้อยที่เพิ่งมาจากทีมกีฬาวอลเลย์บอลของวิทยาลัยแต่ทีมกัมพูชามีสปิริตสู้ประสบการณ์ในการแข่งขันระดับนานาชาติอีกไม่กี่ปีพวกเขาจะกลายเป็นทีมที่ดีได้คอมเมนต์ที่ สิบแปด เราคืออาเซียนกีฬาสร้างมิตรภาพควรมีสปิริตถ้าวอลเลย์บอลไทยแพ้อย่าพูดว่ากลับบ้านควรให้กำลังใจทีมที่แพ้ยินดีกับ philippines และสู้ต่อไปกัมพูชาจากประเทศเพื่อนบ้านไทย คอมเมนต์ที่ สิบเก้า คุณเห็นไหมแม้แต่ทีม philippines ก็เอาชนะคุณได้อย่างเด็ดขาดแฟนกีฬาทั้งประเทศยังมาให้กำลังใจพวกคุณไม่มีการเยาะเย้ยหรือโห่ใส่ เหมือนที่แฟนกีฬาในประเทศของคุณทำกับคนไทยซึ่งเป็นเรื่องที่น่าละอายใจมากเชียร์ทีมของคุณด้วยจิตวิญญาณเพื่อส่งนักกีฬาที่เป็นเผ่าพันธุ์ของคุณจริงๆไปแข่งขันและขอให้พัฒนาต่อไปคอมเมนต์ที่ ยี่สิบห้า แต้มที่ได้มาจากความผิดพลาดของทาง philippines ล้วนๆและตุ้มแปะละละเลตุ้มแปะเลย คอมเมนต์ที่ ยี่สิบเอ็ด นี่คือนักวอลเลย์บอลมือโปรของ philippines โชคดีครั้งหน้าทีมกัมพูชาเรียนรู้จากประสบการณ์นี้ คอมเมนต์ที่ ยี่สิบสอง ชื่นชมนักกีฬากัมพูชาจากใจอย่างน้อยมันก็เป็นการเริ่มต้นวันนี้พวกคุณอาจจะแพ้หรือดูอ่อนแอแต่สักวันพวกคุณจะแข็งแกร่งขึ้นเป็นกำลังใจให้จากประเทศไทย คอมเมนต์ที่ ยี่สิบสาม นักกีฬาชาวกัมพูชาเหล่านี้มีศักดิ์ศรีและความภาคภูมิใจมากกว่าเมื่อเทียบกับผู้เล่นโอนสัญชาติที่ได้รับเหรียญทอง คอมเมนต์ที่ ยี่สิบสี่ กัมพูชาเพิ่งสร้างทีมและส่งแข่งขันครั้งนี้เป็นครั้งแรกมีความกล้าหาญที่ส่งแข่งขัน คอมเมนต์ที่ ยี่สิบห้า ฉันรู้สึกเหมือนฉันกำลังร้องไห้ในกัมพูชา คอมเมนต์ที่ ยี่สิบหก เก็บประสบการณ์เพื่อไปพัฒนาต่อนะกัมพูชาสู้ต่อไป คอมเมนต์ที่ ยี่สิบเจ็ด ดูเหมือนว่าทีม philippines เพิ่งเล่นเกมฝึกซ้อมกับผู้เล่นฝึกหัด คอมเมนต์ที่ ยี่สิบแปด ใช่ชาวกัมพูชาคุณไม่มีอะไรต้องอาย เราเข้าใจว่าคุณยังเด็กคุณก็เหมือนกับการต่อสู้กับพี่สาวของคุณแต่เราเชื่อว่าคุณจะเรียนรู้จากการต่อสู้ครั้งนี้และเมื่อถึงเวลาคุณจะเก่งกว่าพี่สาวของคุณคอมเมนต์ที่ ยี่สิบเก้า ทั้งตลกและสงสารนักเขมรน่าจะแบ่งโค้ชทีมชายไปช่วยซ้อมทีมหญิงบ้างนะ คอมเมนต์ที่ สามสิบ เหมือน philippines เอาคืนกัมพูชาในด้านบาสเกตบอลที่นำเข้าจากอเมริกาทั้งหมด ห้าห้าห้า มันยากที่จะโกงสัญชาติในกีฬาวอลเลย์บอลแต่ชื่นชมประเทศไทยเพราะพวกเขาต่อสู้อย่างหนักพวกเขาไม่เก่งเรื่องโกงพวกเขายังดีขึ้นตราบเท่าที่พวกเขาฝึกฝนคอมเมนต์ที่ สามสิบเอ็ด กัมพูชาคุณลืมนำเข้าทีมวอลเลย์บอลเหมือนในทีมบาสเกตบอลของคุณคอมเมนต์ที่ สามสิบสอง ก่อนแข่งก็เก่งเหลือเกินนนนผลออกมาเป็นไงละสงสารนักกีฬาที่ต้องมาแบกอะไรเกินตัวเพราะ skill ปากพวกตัวเองฟุตบอลก็ว่าหนักแล้วนี่มาวอลเลย์บอลอีก คอมเมนต์ที่ สามสิบสาม มันยังน่าเบื่อที่จะดูสิ่งนี้คะแนนสะอาดเพียงอย่างเดียวของกัมพูชาคือจุดบล็อกชุดที่สองคะแนนเกือบทั้งหมดเป็นข้อผิดพลาดของเราแต่กับกัมพูชาพวกเขาดูยังเด็กพวกเขายังต้องเรียนรู้อีกมาก คอมเมนต์ที่ สามสิบสี่ กองเชียร์ที่เชียร์เสียงดังตอนวอลเลย์บอลชายไทยกับกัมพูชาหายไปไหนคอมเมนต์ที่ สามสิบห้า กัมพูชาไม่เคยเล่นวอลเลย์บอลใน ซี แอล แต่มีเพียงซีเกมเท่านั้นที่ฝึกฝนคลาสใหม่ เป็นไงกันบ้างครับสำหรับคอมเมนต์ที่เราได้รวบรวมมาก่อน จะจากกันไปถ้าหากชื่นชอบฝากกดติดตามกดถูกใจกดกระดิ่งกดแชร์ให้พวกเราด้วยนะครับรักไม่ต้องมากแต่ขอให้รักกันนานๆขอบคุณครับที่รับชม